สวัสดีครับอภิสิทธิ์สนิทนะครับ Product Genius ประจำ Siamnissan Vibhavadi ครับวันนี้เราเตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับนิสสันอมิร่ารุ่น วี แอล นะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเราจะมีชุดแต่งนะครับสเกิร์ตพิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะครับสวยงามเหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะมีเบาะหนังเป็นสีอันนี้ดำนะครับได้สีขาวคอนโซลก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับสวยงามมากขึ้นนะครับผมครับฟิล์มกรองแสงติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะครับผมพร้อมกับเบาะตกแต่งอย่างดีนะครับครับสเกิร์ตด้านหลังพร้อมสปอยเลอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งสวยเหมือนกันนะครับผมครับอลองมาดูภายในนะครับสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็สวยงามติดตั้งกล้องบันทึกการขับขี่ให้ด้วยนะครับผมครับสำหรับรุ่นอมิร่ารุ่น วี แอล รุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแนะนำได้ที่เพจอภิสิทธิ์นะครับนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับผมหรือว่าสยามนิสสันเซล วิภาวดีนะครับเข้ามาทดลองขับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม นะครับสำหรับเพจนี้ก็มีให้ชมประมาณนี้นะครับส่งมอบคันนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับ